พี่วาดอะไรนะคะ พัฒนาการเด็กหญิงวัยสี่ขวบ หนูวาดใครบ้างไหนบอกแม่สิคะลูก มีใครบ้างอยู่ในนั้น
กับ กับน้องจูลีน
น้องมีน้องจูลีน
กับพ่อ
มีพ่อ
แม่
แม่
ยัสมิ
ยัสมีน
น
โอ้แม่ใส่มงกุฎด้วย
ใส่
แม่เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ
ใส่
โอ้โห มาดูพัฒนาการเด็กหญิงวัยสี่ขวบค่ะทุกคน อยาก อันนี้ก็คือกล่องเค้กของป๊าป๊านะคะ น้องอยากให้แม่ทำมงกุฎให้นะคะ แม่ก็เลยจัดให้เลยจ้ะ มงกุฎสวยๆให้เจ้าหญิงจัสมิน แล้วก็เจ้าหญิงจูลีน
Mamma titta Family har.
วาด อ๋อ วาดครอบครัว มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกๆ เก่งมากเลย
Finns krona också.
อ๋อ
Alla har krona.
อ๋อ ทุกคนมีมงกุฎนะคะ โอ้โห ครอบครัวเจ้าหญิงเจ้าชายเหรอคะเนี่ย
ใส่
วาดพ่อแม่ลูกแต่อยากหัวนะคะ
สี่ขวบ
ใช่ พี่ลาโอ
มี Fyra år.
ใช่ค่ะ
<laughs> กับแม่
เอ่อ มีแม่ มีพ่อ มีน้อง แล้วก็มีพี่จัสมิน ใช่ไหมคะ
ใส่ Med krona. บัว
มงกุฎจากกล่องเค้กป๊าป๊า โทษตาป๊าป๊า เอามาทำมงกุฎได้ด้วยสองอันเลย
อันนั้น อันนั้นเหรอ
ของน้องจูลีนก็มี อันนี้มงกุฎของเด็กหญิงจูลีนนะคะ
กับ
โอ้โห
ที่ยาสมีคะ
ค่ะ อันนี้ของพี่จัสมินนะคะ ได้สองอันเลยกล่องเค้กใหญ่อลังการมาก <laughs> ชอบไหมคะ
ชอบชอบ
ขอบคุณค่ะแม่หรือยัง
ของกาแม่
ขอบคุณค่ะต้องทำมือยังไงคะ
ของคาแม่
มาชิกูยินดีค่ะ
พี่เสือ
ผีเสื้อพี่
ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อผี
ผีเสื้อฉบับน้องจัสมินนะคะ อันนี้อะไรคะลูก
ชั่วตา
โทตาก็คือเค้กวันเกิดนะคะ
Födelsedagen.
อ๋อ เขียนว่า Födelsedagen หัวสะท้อน น้อง น้องเขียนตัวหนังสือด้วยนะคะ บอกว่า อ่า Happy Birthday อะไรประมาณนี้ แต่เป็นภาษาสวีบอกว่า
Happy birthday
Grattis på födelsedagen till pappa.
Team Papa.
Pappa titta, hon skriver
Mhm.
pappa kalas.
Oh.
อันนี้ป๊าป๊าเหรอ มีโทตาด้วย
Hej.
ฮอโทตา
Titta mamma gjort.
Mhm. Oj, fin.
Det var min krona.
Ah, fin.
คันนี้ละทูจูลีนoch ยัสมิน
Vänta.
โอ้ฟิน.